สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด โดนแล้ว โฆษกก้าวไกล ซัดประยุทธ์ ปมโทษประชาชน ถาม ประชาชนผิดอะไร โฆษกก้าวไกลตอกกลับนายก ถาม โควิดระบาด ประชาชนผิดอะไร ซัดผู้นำประเทศไม่ตระหนักถึงต้นตอปัญหา อาจความหละหลวมของรัฐบาล ปล่อยให้มีการขนแรงงานเถื่อนบ่อนพนัน นายณัฐชา บุญไชยอินสวัสดิ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร กรุงเทพมหานคร และโฆษกพรรคก้าวไกล โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กถึงสถานการณ์ของเชื้อโควิด -19 ดังนี้ ประชาชนผิดอะไร นอกจากท่านนายกรัฐมนตรีที่มีความไม่สบายใจแล้ว ตัวผมเองก็ไม่สบายใจเช่นกัน ที่พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา ในฐานะผู้นำของประเทศ ไม่เคยตระหนักถึงความจริง และต้นตอของปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นภายในประเทศแห่งนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ณ เวลานี้ที่มีการแพร่ระบาดของโควิด -19 ระลอกใหม่ หากย้อนไปถึงสาเหตุของการแพร่ระบาดของโควิด -19 ที่กำลังเกิดขึ้น ก็หนีไม่พ้นว่าเกิดจากความหละหลวมของรัฐบาล และฝ่ายความมั่นคง ที่ปล่อยให้มีการลักลอบนำแรงงานต่างด้าวที่ผิดกฎหมายเข้ามาในประเทศ รวมไปถึงการปล่อยปละละเลย ให้มีการตั้งบ่อนการพนันขึ้นในหลายพื้นที่ ซึ่งเป็นสถานที่ที่กระจายการแพร่เชื้อเป็นวงกว้าง ในฐานะผู้นำกลับเอาแต่กล่าวโทษ ว่าเป็นความผิดของประชาชนอย่างเดียวอย่างนั้นหรือ ที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นกรณีสนามมวย VIP ลูกทูต และกรณีทหารอียิปต์ทั้งหมดทั้งมวลเหล่านี้ก็เกิดขึ้นจากการกระทำที่หละหลวมของรัฐบาลทั้งสิ้น ในเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา จะโทษประชาชนได้อย่างไร ในทางกลับกัน ในฐานะผู้นำของประเทศ ท่านควรพิจารณากระบวนการทำของท่านและรัฐบาลของท่าน ว่ามีประสิทธิภาพมากพอแล้วหรือไม่ รวมไปถึงความเดือดร้อนของประชาชนที่เกิดขึ้น ผมขอย้ำว่าประชาชนทุกคนควรได้รับการเยียวยาอย่างทั่วถึง มิใช่การแข่งขันความลำบากจากนโยบายเสี่ยงดวงของรัฐบาล ที่ต้องแข่งแย่งกันลงทะเบียน ขอความช่วยเหลือจากรัฐบาล เหมือนกับการรอรัฐบาลโปรยถุงอาหารให้ จากบนยอดหอคอย และเป็นวิธีที่ประชาชนบางกลุ่มที่เดือดร้อนจริงๆเข้าไม่ถึง สุดท้าย ผมขอฝากข้อความนี้ไปถึงพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา ให้ตระหนักและรับฟังปัญหาของประชาชนอย่างจริงใจ มิใช่ลอยตัวเหนือปัญหา และฟังแต่เหล่าองคาพยพ และบรรดาเหล่าเจ้าสัว ที่มีแต่จะหวังกัดกินผลประโยชน์ ของประเทศชาติแห่งนี้ที่เป็นของประชาชนทุกคน 2 มกราคม 2564 นายณัฐชา บุญไชยอินสวัสดิ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร กรุงเทพมหานคร และโฆษกพรรคก้าวไกล ขอขอบคุณข้อมูลจาก Post Today อย่าลืมกด Subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ